มาแล้วครับคุณผู้ชม ผลที่พวกเรารอกันมา แปดสิบเก้า ล้านปี มันได้ปล่อย trailer มาแล้วครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่า Control มี skill หรืออะไรยังไงบ้าง เอาละครับทุกคนเหลือแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น เราจะได้ดูกันแล้วว่าผล Control หน้าตามันจะเป็นยังไง ผมว่ามันต้องเหมือนซองจินอูแน่ๆ อันนี้ผมอยู่กับสจลานะครับส่วนสจเกอร์กำลังทำการแจกดาบยูรุอยู่นะ เฮ้ย มาแล้วว่ะสาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เอายัง โทษโทษโทษเฮ้ย rework map ด้วยว่ะ โอ้ยงานมันนี่มันอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโกรธแล้ว Control โกรธนะเนี่ยกำลังเอ้ยโกรธ เฮ้ย
Get the control fruit.
ไอคนขายผล ไปเอา Control fruit มา นี่ผมแปลให้ด้วย อุ้ยมาหมดเลยว่ะ มาทุกพรรค มาทุกฝ่าย เดี๋ยวอินด้าจะมา อินด้าจะมาไหม เอ้ย
Destroy them.
จัดการพวกมันซะ เฮ้ยโกรธหมัดไฟ อืม อืม อุ้ยฮาคิสเกตเอ้า แล้วมันใช้เคียวอยากได้เคียวอ่ะ อยากได้เคียวอ่ะ
Leave, Zeolus.
อ๋อแย่งกันแย่งกัน Control เป็นของพวกเราเลยอาร์มี่ ไม่มีทางหรอกนะ ไอ้นี่ใครอะฝ่ายไหนเนี่ย อ๋ออ๋อ อุ้ยปรับใหม่
What?
เอ้ยอะไรวะ อุ้ยอยากได้เคียวอ่ะเอ้ยปล่อยเคียวเหอะ
Almost done.
เกือบจะเสร็จแล้ว เอ้ยอยากได้เคียวเสียงเคียวก็เท่อะนั่งบวก ไอ้ถูกใจ เหลือแต่ตัวบอสโอ้ยอยากได้เคียวปล่อยเคียวเหอะ เสร็จเรียบร้อย อุ้ย เฮ้ย ลูก
What are you doing here?
มาทำอะไรที่นี่เอาเป็นลูกกันเหรอ
Out of my
อ๋อลูก เรื่องของผมออกไปซะ
Stop.
หยุดเดี๋ยวนี้
Don't do this.
อย่าทำแบบนี้นะลูก เฮ้ยอีแก ไป
ดูนานยังวะ
พ่อไม่เคยรักผมเลยหนีไปซื้อนมตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ผมโตแล้วผมมาทวงบัลลังก์คืน เฮ้ยตัดหน้าเฮ้ยโกรธ ทำอะไรฉันไม่ได้นะเพราะฉันคือซองจินอู ช้าเกินไปแล้ว โอ้ยโอ้โหแอคซะด้วย
โอ้โหแพ้อยู่ดีเลย
อ๋อออนฮัท เฮ้ยเหลี่ยมๆไหมครับ หรือว่า เอ็ม วัน เป็นกลางรูมวะไม่น่าใช่ เอ็ม วัน น่าจะเป็นตัด นี่ซองจินอู มี skill C ป่ะ ulti สายฟ้าลงหัวอ๋อไม่ใช่ ก้อนหินกระแทกทุบทุบทุบปันรัวๆโอ้ย skill C หุ้ยโอ้โหปันงี้เลยเหรอโอ้ยังยังยัง ไม่ก็ตอนผลเสือมันไอ้นี่มันยังไอ้นี่เลย เออไอ้นี่ยังไอ้นี่เลยเข้าใจใช่ไหม เฮ้ยวันนี้ซื้ออะไรกินดีวะ เฮ้ยมังกรโอ้ยมังกรขายด้วยอะเอาอันนั้นอะ เอาเงินมาก่อน <laughs>
I give Uzoth one job and he fails?
ฉันให้งานมันแค่งานเดียวแล้วมันก็ทำพลาด เฮ้ย
Sir, where are you going?
ท่านท่านจะไปไหน เงียบ
Silence.
โอ้ยกด อุ้ยอ๋อตัวบอสจะไม่มา ผู้ปกครองของผมครับ <laughs> ไม้หลอน <laughs> ผู้ปกครองของผม ท่านครับที่ท่าน เฮ้ยโกด โอ้แต่ละคน
Let me show you right now.
อ่า
Okay, so these are the M ones outside of the domain, and when you use them outside of the domain, they still behave like typical weapon M ones or like mythical fruit M ones.
เอ็ม วัน อุ้ยมี เอ็ม วันแล้ว outside domain อ่า ด้านนอก ด้านนอก room ด้านนอก room เอ อ
Plus, they look fire. Just peep the animation, peep the V F X.
ผมมี Control อยู่ห้าผลนะครับ
Yeah, that's cold.
ใครอยากได้ก็ ลองติดตาม
Next up, we got the X move outside of the domain. The player dashes to the enemy to stun them and then throws their dagger back towards the enemy with an automatic slashing effect.
อันนี้โอ้ย skill X ใช้ outside domain ได้ด้วยเหรอ ใช้นอก room อ๋อ คนละโหมด เอ้ยเท่ว่ะ
It also disassembles whoever is hit
โอ้โห
and reassembles them further away from you.
เท่
We have the C move outside of the domain.
ที่ตัดได้อ๋อ มัน โยนอ๋อ ไม่ใช่ เมื่อกี้ skill X นี่
You throw your dagger in a spinning motion, cutting down enemies and certain objects in your path.
skill C โยน อ๋อ มัน ส่วนใหญ่ถ้าอยู่นอก นอก room จะใช้เกี่ยว กับมีดใช้มีด
It also returns to you like a boomerang while pulling your enemy closer to yourself.
พุ่งไปฟัน โยนมีด อะไรพวกนี้
And then last but not least, we have the F skill, which is basically the same dagger towards your current mouse position and teleports straight to you.
แล้วก็จะวิ่งกลับมา skill F skill F โยน มีดแล้ว warp ไปหามีด
Land your F move, it's a different story. Once you land your F move, you start cutting up your enemy as soon as your dagger lands on them.
ถ้าโยนโดน ก็จะ combo ใส่ อ่า
Now for the most important part of the control rework,
ยอดสุดยอด สุดยอด เอาว่ะ ส่วนสำคัญที่สุด
the Z move. Tap the Z move to open your gigantic domain.
อืม
And peep the visuals on it. It looks so much better than before.
ที่ ที่
The upgrade is insane. And then by holding the Z move, you can close it as well.
โอ้โหโคตร aura farming
And once you have your domain open, the real fun is gonna start. You have two different modes you gain access to. One is the hands mode and one is the daggers mode.
มีสองโหมด อ๋อ
The hands mode purpose is for creating and controlling the battlefield.
โหมดแบบ มีสองโหมด โหมดใช้มือมือ
And y'all are gonna see it
เฉยๆน่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้าง
once I showcase it.
ส่วนมีด
And meanwhile, the dagger mode is meant for cutting and execution.
โหมดมีดน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับตัดนะครับทุก คน
And to switch between the modes, you have to tap the Z ability while you're inside of your domain, which is also indicated by some special V F X, as you can see
มีอยู่ สองโหมด มีอยู่สองโหมด ถ้าอยาก เปลี่ยนโหมดเหรอ ให้กด C ป่ะ วะ แล้วก็จะมี อ๋อ เอฟเฟกต์ด้วย
as well. But peep the idle animation right now.
เออ เปลี่ยนแอนิเมชันลอยเลย ว่ะ
It's looking mad clean.
นี่คือการ
The dashes are mad fire too.
เดินอันนี้คือการ dash
They got changed as well. And the jump animation looks fire too.
เฮ้ยกระโดดสูง อยู่นะ
Not only that, but your flash step also has a cool feature now.
นะกระโดด สูงป่ะวะ เฮ้ย flash step เปลี่ยนด้วย
Whenever you flash step, the location you land at will spawn a pillar right below you.
เฮ้ย
That's gonna launch you straight in the air for extra movement.
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
Yes, sir.
flash step แล้วแบบจะดัน
All right, so just so you guys know, just like the old easier.
จะดันเรากระโดดขึ้น
Let's get into the M ones now for the dagger mode.
ตอนนี้ เอ็ม วันโหมด
By swiping your mouse, you're gonna cause a massive slash spanning over the entire screen.
อ๋อ เอ็ม วัน โหมดเป็นงี้
You can either hold it or quickly slash too.
โอ้ยตัด เฮ้ยมันมัน มันลากเลยนี่หว่า
And then once you cut an object, it's gonna make it float, and you can cut it into even more tiny pieces
มันลากเลยอ่ะ เฮ้ยโคตรเท่อะ โอ้
Which is really fun. And you can also catch other players lacking inside of your domain by just slashing them with the M ones as well.
โอ้โอ้ ฟันคนได้ด้วย ฟันได้ทั้งรูมเลย ดิเงี้ย
Next up is the X move. Once you land it, you do a crazy combo, and I mean it's actually crazy. Look at it right now.
อุ้ยซอง จินอูจาด
It looks peak. Yes, sir.
Yes sir
Now for the C move.
พุ่งไป combo ใส่
You basically release a barrage of three slashes towards your mouse position.
skill C โยน เฮ้ยว่าโยนสามเลยเหรอ
If you speeding the slashes, you create a multitude of A O E slashes.
อ๋อเป็น slash ไม่ใช่ โยนแล้วอันนี้เป็นคลื่นดาบ
But if you use them all in the same position, the slashes expand into a massive A O E,
เอ โอ อี damage ด้วย เอาไว้ฟาร์ม แล้วก็ระเบิด ใส่ ติด เอฟเฟกต์ระเบิดอีกรอบนึง
just like you can see right here.
แล้วก็ติด stun อีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย
And that was just a dagger mode. We still have to showcase the hands mode right now. All right, so let's start off with the M ones.
อันนี้ hand mode เอ็ม
By tapping M one, you create giant cubes.
วันเป็นดึง หิน
And the more you tap, the more you create. And by holding the M one, you increase the size of the cubes that spawn in.
อ๋อแล้วถ้ากด ค้างจะใหญ่ขึ้น โอ
You can either throw them one by one or all at once.
้ อะไรคลิกอะไรเพื่อโยนอ๋อ
It don't matter.
เราสามารถโยนทีละอัน ได้แบบลา
Alright, so next up we have the X move.
กลากมาโยน
You send a powerful shockwave in front of you. If you hit an enemy with it though, you start piecing them up with a bunch of boulders and slam them towards the ground afterwards.
X move แบบ ไร้ดาบ เฮ้ยโอ้โห โอ้มัน เล่นได้หลากหลายมากเลย
But if you didn't hit anybody with it, don't worry about it.
ว่ะ แต่ส่วนใหญ่ skill X stun นะ
You still throw a bunch of boulders at your current mouse position that do a lot of damage.
อ๋อถ้า ถ้าไม่โดนเหรอ ใช่ป่าวะ ไม่รู้อะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อย
Next up, we do have the C move, which is also really cool.
รีวิวนะครับทุกคน
Once you press it, you pull down the hexagons from your domain's walls and launch them towards your mouse position.
skill C ดึงอะไรมาโยน Pillow
They do a good bit of damage too, and it looks sick.
Pillow โอ้
Here's some other cool features this fruit has.
spam Extra Future
Once you have your domain open, you can walk on water, dash on water, it doesn't matter.
อ่า มันมีแบบ โอ้ย เดินเดินน้ำได้ ด้วย
If you leave your domain, you can also bring your domain with you. And once you leave your domain and you tap Z outside of it, your domain goes to your current position.
สามารถเอาโดเมนไปด้วยกัน ได้ โดยการ กด Z เพื่อดึงโดเมนมา
Tell me that's not fire. Next up, we got the V move. I don't really gotta explain this one since it's very similar to the previous version.
<laughs> skill V
However, it did get a crazy visual upgrade. Just look at how sick it looks.
อ
I definitely do not want to get hit by this move whatsoever because the devs, I don't know.
ุ้ยเหมือน ใน cinematic โอ้ยเท่ จัด
They were going crazy with this move.
อุ้ยโคตรชอบตอนกลางอ่ะ
<laughs>
มันแบบมีมีรูปมีดด้วย หรือเป็นตอนคลิกว่ากลางแล้วคลิก โอ้โหแล้วก็ปามันขึ้น โอ้โห
Now, if you hold the V move, it's a whole different story because it triggers this insane cinematic right here.
ถ้า กดตัว V ค้าง มันจะทำให้มัน
Go peep it right now.
มี cutscene โคตรเท่
Go, yo, yo.
cinematic cutscene อย่างเท่
Every time I see the cinematic, I get real hype. Oh my god.
โอ้โหโอ้ผลอันนี้ผลลูกรักกันเนี่ยนั่นเป็นผลลูกรักแล้วนะ
Yo, oh my god.
โอ้ โห
Yo, the devs really cooked with this cinematic right here.
อ๋อแล้ว room จะ หาย room จะหาย
Holy. New dungeon system, which is a new P V E experience similar to raids that can be played with up to four players.
อ๋อ Control อ่ะดีแล้วแต่ว่าตอนนี้ เขาได้ปรับปรุงหลาย ๆ อย่าง ด้วย
Your goal is to clear multiple floors of enemies access in C two or three, or you can just access the dungeons through the new realm teleporter in the server browser that you can see right here.
เป็นโหมดใหม่ มั้งโหมดใหม่ย้ายไปที่ hub น่าจะ warp ไป dungeon โอ้โห มี dungeon ให้ใช้เฮ้ย ซองจินอู แล้วอันเนี้ย อันนี้ซองจินอูนี่ Solo Leveling จริง
Above to join them. Once you get your squad ready, you can hop in and get started.
ๆต้องเลเวลอย่างน้อยหนึ่งพัน หนึ่งร้อยขึ้นไป
Just make sure you're prepared because it's gonna be a lot of throwing hands.
normal rate
I mean a lot.
เอาของมาเอาไอ้นี่ฟาร์มมาฟาร์มมา
Now for the cool part.
ซื้อของ
After you clear each floor, you're gonna roll for special buffs that power up your characters in a special way.
<laughs> อะไรวะเนี่ย
And these buffs are fully randomized every time you play, which is gonna make every run extremely fun.
stat fruit อ๋อ อ๋อ random มัน เป็นการ random โอ้ เฮ้ยน่าสนใจนะ
Keep in mind that bosses spawn every five Can get access to the new trinket accessories, which are gonna buff your stats and add cool in the new build menu.
น่าสนใจ สุ่ม accessory
This menu summarizes all the buffs the player currently has equipped, so you no longer have to use the nerd N P C to find out what accessories you can do with the trinkets.
อ๋อโอ้ย ดีดีดี กลายเป็นเกมอาร์ พี จี แล้วเนี่ย
You can fuse trinkets together to increase their grade and make them more powerful.
เอารวมได้เห รอรวมเพื่ออัปเกรดปะอืม รวมเพื่ออัปเกรดเป็นขั้นต่อไปปะวะ เอาเกรดสาม
And trinkets in exchange for some data.
scrap อัน นี้ย่อยอันนี้ย่อย <laughs> scrap ย่อย
Overall, these trinkets are a very sick addition to this gear menu if a player is detected playing on a mobile device.
แล้วก็มีปรับ โอ้ดีดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะดีดี
One of the cool things is it allows for you to quick cast your abilities when selected, and your player will be placed in shift lock view from now on.
นี่ ใช้ skill ได้อย่างนี้แล้ว คือแต่ก่อน มันต้องจิ้มแล้ว ก็กดอะไร ในมือถืออะแต่ก่อนเล่นยาก
As you guys can see, Christmas December twenty-fifth for our winter gacha and hourly free
มาก อืม เฮ้ย skin มังกรปะวะ
event. I'll see you then.
กาชา skin มังกรแน่ๆเลย
Peace.
Control อัปเดตปล่อยวันที่ยี่สิบสามเอ้า มันบอกยี่สิบห้าไม่ใช่เหรอ
ดีแล้วเร็ว
เออ เร็วขึ้นยี่สิบสาม
ก็อีกสองวัน
ดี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  นั่นแหละครับทุกคน นั่นคือที่เราดูไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวไปตัดคลิปก่อน เดี๋ยวเขาจะเจอกัน ตอนนี้ทุกคนอาจจะดูไปก่อนละ แต่ไม่เป็นไร มาดูของผมอีกรอบนึงก็ได้ ใช่ไหมสจรัน Yes ลืมอัดเอายังยังก็จบไปแล้วนะครับกับการ reaction แล้วก็วิเคราะห์นิดๆหน่อยๆนะครับ รอมันปล่อยมาผมสัญญาว่าจะทำ showcase อย่างจริงจังแน่นอน ติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เอาล่ะ